<laughs> Oh, I already see what it is. He thinks he's a gangster. <laughs> Mr. Carter Paul.
สวัสดีค่ะ บริษัท IIC iImport ค่ะ วันนี้ดีใจมากค่ะ ได้น้องเจษเข้ามาร่วมทดสอบสมรรถนะของรถ Lamborghini Gallardo Spider ค่ะ
Beamers and Impalas, thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to.
เจ้ากระทิงดุตัวสีดำตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ 5,400 ซีซี แรงม้าเนี่ยบิดได้สูงสุดอยู่ที่ 323 แรงม้าค่ะ
Look, chump, you really think you live? But we can take this thing outside.
แน่นอนค่ะว่ามันดุดัน แต่ยังคงความสวยงามและเรียบหรูค่ะ ลักษณะพิเศษของเจ้าสไปเดอร์คือการเคลือบคานที่สามารถกดเพียงปุ่มเดียวทำให้ยกโช้คขึ้นมาด้านหน้า และการเปิดปิดประทุนได้เร็วตอบสนองความต้องการได้สูงค่ะ
Un consejo que lo piensen bien, ten cuidado que yo vengo
ค่ะ ภายในของเขาถูกออกแบบได้อย่างลงตัวค่ะ เป็นลายโฉบเฉี่ยวสไตล์แมงมุม มาพร้อมกับ e-gear มีความปลอดภัยที่ให้คุณได้เพียบพร้อมด้วย Airbag 4 ตัว ความสะดวกสบายของ Spider ตัวนี้ถูกออกแบบมารองรับทุกฟังก์ชันของมัลติมีเดียค่ะ
You did time, well listen here, gangsta.
สำหรับท่านที่สนใจเจ้า Spider Gallardo นี้ให้แวะเข้ามาชมได้ที่ IIC iImport Car หรือติดต่อเราได้ทางเว็บไซต์และเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นโชว์อยู่ทางด้านล่างนี้ ขอบคุณค่ะ
Kind of boys ride Chevys with the pipes out, and they quick to pull the pipe out. My question is, who the fuck wanna fight?